สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องบินพับกระดาษแต่ละแบบที่มีสอนอยู่ใน YouTube เนี่ยแบบไหนจะเจ๋งกว่ากัน แบบแรกจากช่อง Paper Plane Channel ครับ อันนี้ยอดวิว หนึ่ง ล้านวิว แบบที่ สอง จากช่อง พี พี โอ อันนี้เขาเคลมว่าเป็น World Record Flight Time นะครับ ติดอันดับโลก แบบที่ สาม จากช่อง Paper Plane Channel เหมือนกัน เป็น plane แบบ Fly Far คือบินไกล ส่วนแบบที่ สี่ จะเป็น Fly All Day จากช่อง Paper Plane Channel เหมือนกันนะครับ และแบบสุดท้ายครับจากช่อง Super Origami อันนี้ก็เคลมว่าบินได้นานเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ ลำแรกนะครับ สิบสองเมตรเก้าสิบ ครับ ลำที่สอง เจ็ดเมตรสามสิบครับ โอ้ย ลำที่สาม หกเมตรห้าสิบ ลำที่สี่ หกเมตรหกสิบ ลำที่ห้า ห้าเมตรเจ็ดสิบ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับจรวดทั้ง ห้า แบบ และผู้ที่ชนะไปในวันนี้ครับก็คือจรวดแบบที่หนึ่งนะครับจากช่อง Paper Plane Channel ด้วยระยะทาง สิบสองจุดเก้า เมตร ลำที่บินได้สั้นที่สุดก็คือลำที่ ห้า นะครับที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร จากช่อง Paper Plane Channel เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองพับเล่นเองที่บ้านนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้ชมอีกกดติดตามรอชมกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ